กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ กระผมนายอานนท์หนากลางตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ ครูผู้สอนในสาระการเรียนรู้ปฐมวัย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพู สังกัดกองการศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพู อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา ขออนุญาตนำเรียนบริบททั่วไปของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพอสังเขปดังนี้ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพูตั้งอยู่ที่หมู่ที่สี่บ้านสระพวน ตำบลดอนชมพู อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา มีหมู่บ้านในเขตรับผิดชอบ สิบสาม หมู่บ้าน เปิดทำการสอนในระดับปฐมวัยอายุ สองถึงสี่ ปี มีเด็กปฐมวัยทั้งหมด ห้าสิบสาม คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา ห้า ท่าน ซึ่งกระผมได้ขอเสนอวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษครับ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระผมปฏิบัติหน้าที่เป็นครูประจำชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ห้อง หนึ่งทับหนึ่ง มีเด็กในความรับผิดชอบ สิบ คน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพูจัดการเรียนรู้ โดยมีจุดมุ่งหมายจัดเตรียมความพร้อมเด็กปฐมวัย ตามหลักสูตรของสถานศึกษาในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานประจำตำแหน่ง โดยริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้านคือ ด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาที่ดีขึ้น ผ่านเกณฑ์ตามที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกำหนด และการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพื่อให้มีความรู้ควบคู่คุณธรรมไปพร้อมกันนั้น จากสภาพที่มาของแรงบันดาลใจ จากการเปิดภาคเรียนในภาคเรียนที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา กับผมได้สังเกตเห็นว่าผู้ปกครองของเด็กนักเรียนส่วนใหญ่ จะพาเด็กนักเรียนไปเที่ยวสถานที่ต่างๆมากมาย ทั้งในจังหวัดนครราชสีมาของเราและต่างจังหวัด และเด็กนักเรียนจะนำประสบการณ์ความรู้ที่ได้จากการไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ เหล่านั้นกับผู้ปกครอง นำกลับมาเล่าให้เพื่อนๆและครูฟังอยู่เป็นประจำ ดังนั้นกับผมจึงได้เกิดแรงบันดาลใจที่จะจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับเด็กนักเรียน จึงร่วมกันจัดทำประชุม พี แอล ซี กับคณะครูในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลดอนชมพู เพื่อเพิ่มเติมความรู้และประสบการณ์ของเด็กนักเรียนเกี่ยวกับสถานที่สำคัญต่างๆ ของจังหวัดนครราชสีมาของเราให้มากขึ้น และกับผมได้ ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ผ่านสื่อที่น่าสนใจ พร้อมกับผ่านใบงานต่างๆ ตั้งแต่ประวัติความเป็นมา วัฒนธรรมประเพณี การประกอบอาชีพ อาหารพื้นบ้าน ตลอดจนสถานที่สำคัญของจังหวัดนครราชสีมาของเรา โดยใช้สื่อที่หลากหลาย ร่วมกับกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในจังหวัดของเรา เรื่องสถานที่สำคัญของจังหวัดนครราชสีมา เพื่อบูรณาการในการเรียนการสอน และเพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ของเด็กๆ และยังเป็นสื่อที่เชื่อมโยงในชีวิตประจำวันของเด็กๆได้ด้วย และในกิจกรรมสร้างสรรค์กับผมได้ส่งเสริมและพัฒนาการ ใช้จินตนาการสร้างสรรค์ ของเด็กนักเรียนผ่านกิจกรรมการเล่านิทานด้วยเทคนิคฟังไปวาดไป ทำให้เด็กนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ตามจุดประสงค์ การเรียนรู้ได้อย่างชัดเจน ประกอบกับกิจกรรมเกมการศึกษา นักเรียนยังได้ฝึกทักษะการสังเกต ในการเล่นเกมจิ๊กซอว์ต่อภาพตัดต่อสถานที่สำคัญในจังหวัดนครราชสีมาของเราไปพร้อมกันได้ด้วยครับ และในคลิปการสอนยังมีการส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้านของเด็กนักเรียนคือ ด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาด้วยครับ ขั้นตอนในการดำเนินกิจกรรม ขั้นนำ เด็กๆได้ ร่วมกันทบทวนเกี่ยวกับคำขวัญประจำจังหวัดนครราชสีมา และคำขวัญ อำเภอโนนสูง ผ่านแผ่นภาพบนกระดานหน้าห้อง แผ่นชาร์ตคำขวัญประจำจังหวัดนครราชสีมาพร้อมกับผ่านเนื้อหาตามแผ่นภาพ ที่มีภาพประกอบที่ชัดเจน และสวยงามเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนมีความสนใจในการเรียนรู้มากขึ้น โดยให้เด็กๆได้ร่วมกันท่องคำขวัญจังหวัดนครราชสีมา และคำขวัญอำเภอโนนสูงของเราไปพร้อมๆกับครูและเพื่อนๆ ขั้นสอน กระผมได้แนะนำสถานที่สำคัญของจังหวัดนครราชสีมา จากแผ่นภาพบนกระดานหน้าห้องเรียนมาให้เด็กนักเรียนได้ดู และให้ พูดออกเสียงชื่อสถานที่สำคัญของจังหวัดนครราชสีมา ตามครูอีกภาพละสองครั้ง เพื่อฝึกการพูดและการออกเสียงที่ถูกต้องอย่างชัดเจน และในกิจกรรมสร้างสรรค์กับผมได้นำนิทานเรื่องย่าโมของเรา โดยใช้เทคนิคฟังไปวาดไป มาเล่าให้นักเรียนฟัง เพื่อส่งเสริมจินตนาการสร้างสรรค์ของเด็กนักเรียน และเพื่อเป็นการฝึกทักษะการทำงานร่วมกับเพื่อนๆ ซึ่งเด็กนักเรียนสามารถทำได้อย่างถูกต้อง และในการทำกิจกรรมนักเรียนสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีความสุข พร้อมกับเมื่อนักเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้ว สามารถพูดสื่อสารและนำผลงานของตนเองได้ โดยมีเพื่อนๆและครูคอยเสริมแรง และให้กำลังใจในการทำงาน ซึ่งเด็กสามารถทำผ่านเกณฑ์ตามที่กำหนด ขั้นสรุปกับผมได้นำสื่อภาพสถานที่สำคัญของจังหวัดนครราชสีมา มาให้นักเรียนได้สังเกตผ่านกิจกรรมการเล่นเกมจิ๊กซอว์ภาพสถานที่สำคัญของจังหวัดนครราชสีมา โดยกับผมได้สาธิตทำกิจกรรมให้นักเรียนได้ดูเป็นตัวอย่างก่อน แล้วจึงให้เด็กนักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง จนครบทุกคน ซึ่งเด็กสามารถปฏิบัติกิจกรรมได้อย่างถูกต้อง พร้อมกับเด็กสามารถร่วมกันสรุปเกี่ยวกับสถานที่สำคัญของจังหวัดนครราชสีมา ร่วมกับครูและเพื่อนๆได้อย่างถูกต้อง และยังได้ใช้จินตนาการสร้างสรรค์ การฟังนิทานด้วยเทคนิค ฟังไปวาดไปเรื่องย่าโม เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้านของผู้เรียนคือ ด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญาด้วยครับ และกับผมได้อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับชื่อสถานที่ของจังหวัดนครราชสีมา ให้เด็กนักเรียนได้เข้าใจมากขึ้น จากนั้นกับผมได้ให้เด็กๆทำกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เด็กสามารถปฏิบัติกิจกรรมได้อย่างถูกต้องทุกคนผ่านเกณฑ์ที่กำหนดทุกคน ผลที่เกิดจากการจัดกิจกรรมการสอนเชิงรุก Active Learning ในหน่วยจังหวัดของเรา เรื่องจังหวัดนครราชสีมานี้ เด็กสามารถนำไปเล่าและสื่อสารกับผู้ปกครองได้มากขึ้น ว่าสถานที่ต่างๆของจังหวัดของเรามีอะไรบ้าง ซึ่งจากการที่กระผมได้นำวิธีการสอนแบบเชิงรุก Active Learning มาใช้ในการจัดกิจกรรมส่งผลให้เกิดผลลัพธ์การเรียนรู้กับเด็กคือเด็กๆมีความสนุก และสนุกสนาน ฝึกให้เด็กรู้จักการทำงานร่วมกันกับผู้อื่น รู้จักปรับตัว และปรับความคิดให้ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นมากขึ้น อันเป็นพื้นฐานของการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม เด็กสามารถเรียนรู้และตัดสินใจในการลงมือทำกิจกรรมอย่างสนุกสนาน และในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการจัดการเรียนรู้ เด็กได้รับพัฒนาการมีพื้นฐานและพัฒนาการครบทุกด้านเพิ่มมากขึ้นสูงร้อยแปดสิบขึ้นไป และในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งผลให้เด็กนักเรียนมีพัฒนาการที่เหมาะสมกับวัยของตนเอง และสุดท้ายนี้กระผมนายอานนท์หนากลาง ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอขอบคุณและสวัสดีครับ